ว่าไง
เขามีจะบอกเธออย่างหนึ่งเขาฝันเมื่อคืนเขาฝันว่าเธอผู้หญิงมานอนข้างนอนแบบนอนคู่อ่ะเธอผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นคนที่เธอรู้จักดีสนิทสนมกลมเกลียว
ไม่เคยกลมเกลียวกัน
หุบปากไม่ต้องเถียงอะไรทั้งนั้นแล้วฟังกูว่าอยู่ในฝันกูลิปสติกเนี่ยเต็มหน้าไปหมดเนี่ยตรงนี้ทำไม
<laughs> ไม่ได้ว่าอะไร
ลามมายันในฝันกูมาหลอกหลอนในฝันกูนะมึงอ่ะ
กูเหรอ
มึงอะแหละ ขำเตลกมากมั้ง
ใช่จะบอกว่าอย่าไปซีเรียสเรื่องอะไรฝันชีวิตจริงเขาก็รักเธอคนเดียว
หุบปาก
โอเคงั้นไม่พูด
จริงที่มันไม่แก้ตัวมันจริงมันจริง
เอ้ากูไม่พูดก็หาว่ากูไม่แก้ตัวอีก
หุบปาก หลายรอบแล้วนะมึงอ่ะกูฝันถึงคนนี้สองรอบแล้วแต่รอบนี้สุด
เอ้า เรา
ยิ้มเลย
ไม่ได้ตลก
หุบปาก
ให้กูเถียงมันก็ได้
ไม่ต้องพูดอ๋อเรื่องนี้อยากเถียงใช่ไหม
ไม่ใช่
หุบปากกูพูดเลยถ้ามีครั้งที่สามนะ กูไม่ชอบเลย
แค่นอนอย่างเดียวใช่ไหม
หุบปากมึงคิดว่าไงลิปสติกเต็มหน้ามึงอะ
เอาลิป
อะไร
ลิปเอาลิปทาเล่นกัน
เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นลิปหุบปากไปแบบคนกับมึงกับคนเก่ามึงอะ
โอ้โห
หุบปาก
ไม่ได้เถียงอะไรเลย
ถ้ามึงอย่ามาแก้ตัวแทนกูไม่ชอบตตอบสิ
อ้าวก็มึงไม่ให้กูตอบ
ตอบสิเรื่องนี้ควรตอบว่าตอบ
มันไม่จริง
แต่อย่าให้มีครั้งที่สามหาเรื่องใส่ตัวเอง
กูเหรอ
เออชอบจริงเลยแบบนี้ในฝันนี่ดูมีความสุขมากมีความสุขยิ่งกว่าอยู่กับกูอีก ตอบสิ
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรในชีวิตนี้คือมีแต่อีคนเดียว อะไรทำไมต้องเอามาที่อยู่กับกู
กูพลา
ต่อหน้ากู
กูพลาดไง